สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องเล่ามีอยู่ว่า ผมบอลณัฐวุฒิ เสกกำปังนะครับมาพบกับทุกท่านกันอีกแล้วครับ วันนี้ครับเรื่องราวที่เราจะนำมาเล่าให้คุณฟัง และคุณผู้ชมได้ติดตามกันนั้น เป็นเรื่องราวของอีกหนึ่งสถานที่ครับ ที่ถือว่าสายมู แล้วก็ผู้ที่นิยมบูชารวมไปถึงการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น กำลังนิยมกันมากเลยนะครับ ผมกำลังพูดถึงเรื่องราวของพระอินทร์ที่วัดเทวราชกุญชรวรวิหารนะครับ อีกหนึ่งสถานที่เก่าแก่ที่อยู่ติดกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ศูนย์โชติเวชของเราเลยครับ ล่าสุดนั้นผมก็มีการเดินทางไปใกล้ๆที่โชติเวชนะครับ แล้วก็ยังเห็นว่าโอ้โหตอนนี้ก็ยังคงมีผู้คนที่จะเดินทางหลั่งไหลเข้ามา เพื่อมากราบสักการะบูชาพระอินทร์กันที่นี่นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยนำเรื่องราวครับของวัดเทวราชกุญชร ว่าสถานที่แห่งนี้ มีอะไรบ้างครับที่น่าสนใจ นอกเหนือจากพระอินทร์ครับที่หลายคนได้ทราบกันแล้วนะครับ ขอบคุณข้อมูลนะครับจากเว็บไซต์ travelkapuk.com ด้วยนะครับที่ผมได้นำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะครับ คุณผู้ชมครับวัดเทวราชกุญชรวรวิหารนั้น ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่นะครับที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วนะครับ สถานที่นั้นตั้งอยู่ริมคลองผดุงกรุงเกษม แล้วก็อยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ที่สำคัญครับใกล้กับศูนย์โชติเวชของเราด้วยนะครับ โดยสายบุญแล้วก็สายมูนิยมไปถวายผ้าไตรและกราบขอพรพระพุทธเทวราชปฏิมากรนะครับ โดยเฉพาะการไปกราบสักการะองค์เทวราชเนรมิตนะครับ หรือว่าที่คนทั่วไปเรียกว่าเทพทันใจ ซึ่งก็เป็นเทพประจำวัดนะครับ ซึ่งมีความเชื่อกันว่า มีความศักดิ์สิทธิ์ขออะไรก็ได้สมหวังดั่งใจหมายนะครับ รวมถึงมีสถาปัตยกรรมครับจิตรกรรมฝาผนังและโบราณสถาน ให้ได้เที่ยวชมกันมากมาย วันนี้ครับทางรายการของเราครับก็เลยนำเรื่องราวของวัดเทวราชกุญชรนะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัดครับที่ได้รับความนิยมอย่างมากในปัจจุบันนำข้อมูลมาฝากทุกท่านกันครับ อันดับแรกครับคุณผู้ฟังครับ เรื่องราวของวัดเทวราชกุญชรนั้นมีประวัติความเป็นมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วนะครับ เดิมเป็นวัดราชครับซึ่งชาวบ้านนั้นเรียกว่า วัดสมอแขร่งนะครับ โดยมีการเล่ากันว่าเพราะว่ามีต้นสมอร่องแร่งเยอะมากครับตรงนี้ บางก็สันนิษฐานว่าสมอนั้นเพี้ยนมาจากคำว่าธัมโมนะฮะซึ่งเป็นภาษาเขมรครับแปลว่าหิน วัดแห่งนี้คงเรียกกันครั้งแรกว่าธรรมแครงนะครับ ซึ่งแปลว่าหินแกร่งนั่นเอง โดยสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถนะครับกรมพระราชวังบวรสถานมงคลในรัชกาลที่1ท่านทรงปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่นะครับ ต่อมาสมเด็จพระสัมพันธวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมหลวงพิทักษ์มนตรี พระโอรสของสมเด็จพระศรีสุดารักษ์นะครับทรงบูรณะต่อนะครับโดยมีพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ากุญชรกรมพิทักษ์เทเวศซึ่งเป็นพระราชโอรสในรัชกาลที่2ทรงอุปถัมภ์ เมื่อสิ้นพระชนม์แล้วครับพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิงหนาถราชดุรงคฤทธิ์พระโอรส ทรงอุปถัมภ์ต่อนะครับ หลังจากนั้นเจ้านายผู้สืบสกุลกุญชรให้ความอุปถัมภ์โดยลำดับ ครั้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4ครับทรงสถาปนาเป็นพระอารามหลวง และพระราชทานนามว่าวัดเทวราชกุญชร โดยคำว่าเทวราชนี่นะครับแปลว่าพระอินทร์นั่นเอง เอามานำหน้าพระนามของพระองค์เจ้ากุญชรซึ่งแปลว่าช้าง รวมแล้วนะครับ จึงแปลว่าช้างพระอินทร์ครับปัจจุบันกรมศิลปากรนั้นได้จดทะเบียนเป็นโบราณสถานที่สำคัญไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เป็นเรื่องราวประวัติคร่าวๆครับของวัดเทวราชกุญชรนะครับที่ถือว่าเก่าแก่มาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วครับ คราวนี้ครับเรามาดูกันว่าสิ่งที่น่าสนใจครับคุณผู้ชมครับในวัดเทวราชกุญชรวรวิหารของเรานั้นมีอะไรบ้างครับแน่นอนว่าวัดเทวราชกุญชรนั้นไม่ได้มีแค่พระอินทร์เท่านั้นนะครับที่เป็นสิ่งที่น่าสนใจภายในวัดครับแต่ว่าที่นี่มีโบราณสถานและโบราณวัตถุที่น่าสนใจอีกมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพระอุโบสถ ที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3ครับ มีรูปทรงคล้ายกับพระอุโบสถวัดพระแก้วเลยนะครับ โดยผนังพระอุโบสถนั้นมีจิตรกรรมฝาผนังทั้งสองด้าน เหนือช่องหน้าต่างเขียนภาพนะครับเป็นเหตุการณ์ตอนเหล่าเทพยดามาชุมนุมกัน ภายในครับประดิษฐานพระพุทธเทวราชปฏิมากรนะครับเป็นพระพุทธรูปโลหะหล่อลงรักปิดทองปางมารวิชัยครับ ขนาดหน้าตักกว้าง 4.35 เมตรนะครับ สูง 5.65 เมตร โดยเป็นฝีมือของช่างสมัยทวารวดีเลยนะครับเป็นองค์ประธาน ก็จะนิยมถวายผ้าไตรแทนดอกไม้ธูปเทียนครับเพราะเชื่อว่าจะสร้างความศักดิ์สิทธิ์ในการกราบขอพรเป็นเท่าทวีคูณนะครับ ต่อไปครับเป็นหลวงพ่อดำครับพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่เก่าแก่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีนะครับประดิษฐานอยู่ภายในพระมณฑปจตุรมุขนะครับ อีกทั้งยังเป็นสถานที่จัดแสดงพุทธศิลป์เช่นพระพุทธรูปเก่าโบราณ แล้วก็รอยพระพุทธบาทไม้ประดับมุกเป็นต้นด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ผู้คนนั้นนิยมไปกราบไหว้บูชากัน ต่อไปครับเป็นหอพระรัตนตรัยครับเป็นสถานที่ประดิษฐานพระพุทธรูปยืนปางห้ามสมุทรครับ ศาลารายสุชาดา สถานที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางไสยญาตินะครับ ซึ่งเป็นสถานที่สวดมนต์และปฏิบัติธรรมด้วยสำหรับพระภิกษุสามเณรและพุทธศาสนิกชนทั้งหลายครับ ต่อไปครับเป็นศาลารายภาวลีนานะครับ สถานที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางสมาธินะครับ ใช้เป็นสถานที่ทำบุญถวายสังฆทานในโอกาสต่างๆของพุทธศาสนิกชนนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับไปต่อกันที่อีกหนึ่งจุดคือพระวิหารครับ ประดิษฐานพระพุทธรูปสมัยต่างๆที่ทำด้วยทองเหลืองลงรักปิดทองนะครับ มีขนาดหน้าตัก 19 นิ้วสูง 43 นิ้วจำนวนถึง 9 องค์ด้วยกันครับ และสถานที่ต่อไปครับที่วัดเทวราชกุญชรนั้นก็คืออังคารเทวราชธรรมศาลานะครับ เป็นอังคารทรงไทยตรีมุข2ชั้น โดยพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวครับเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารครับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานพระพุทธรัตนโกสินทร์มหาวชิราลงกรณ์นะครับซึ่งมีขนาดหน้าตัก 19 นิ้ว มาประดิษฐานประจำพระแท่นบุษบกภายในอังคารหลังนี้ครับ สถานที่ต่อไปครับเป็นจุดที่เรียกว่าอังคารอเนกประสงค์เฉลิมพระเกียรติมวก.ครับ เป็นอังคารทรงปั้นหยาประยุกต์นะครับสร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 60 พรรษา ในปี 2555 ครับ ภายในอังคารอเนกประสงค์เฉลิมพระเกียรติครับ จะประดิษฐานพระพุทธดาวดึงส์เทวราชครับพระยืนปางอุ้มบาทและพระพุทธจักรพรรดินะครับซึ่งเป็นพระพุทธรูปโบราณจากยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็อังคารเทวราชกุญชรครับเป็นอังคารทรงปั้นหยา2ชั้นอายุกว่า100 ปีนะครับปัจจุบันนั้นเป็นอังคารอนุรักษ์นั่นเอง อังคารเทวราชธรรมสภานะครับก็เช่นกันครับเป็นอังคารทรงปั้นหยาประยุกต์อายุ100 ปีเช่นกันนะครับก็เป็นอังคารอนุรักษ์ด้วยนะครับปัจจุบันนะครับ แล้วก็มาถึงไฮไลท์ของเราเลยครับอีกหนึ่งจุดที่ห้ามพลาดเลยครับคุณผู้ชมก็คือพิพิธภัณฑ์สักทองนะฮะอังคารที่มีลักษณะทรงปั้นหยาประยุกต์2ชั้นนะครับใช้เสาไม้สักทองทั้งหลังเลยนะฮะ ขนาดเสา2คนโอบ ซึ่งไม้สักทองนี้ครับมีอายุมากกว่า 400 ปีเลยทีเดียว ด้านนอกครับประดิษฐานประติมากรรมพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณนะครับหล่อสำริด โดยพระอินทร์นั้นถือเป็นหนึ่งในเทพศักดิ์สิทธิ์ตามคติเทวมันตราพยากรณ์นะครับ ส่วนภายในมีการจัดแสดงรูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งเท่าพระองค์จริงของสมเด็จพระสังฆราชแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ทั้ง 19 พระองค์ และพระอริยสงฆ์ชื่อดังมากมายนะครับ นอกจากนี้ยังประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกาด้วยนะครับ พิพิธภัณฑ์ไม้สักทองนี้นะฮะก็แนะนำให้คุณฟังนั้น ลองเดินทางไปดูนะครับเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ ต้องห้ามพลาดเลยว่างั้นนะผมก็ได้ลองไปมาครั้งสองครั้งขนาดอยู่ใกล้ๆนะก็ยังมีโอกาสไปน้อยมากแต่ได้ไปอยู่ครั้งหนึ่งครับ แล้วก็โชคดีเนาะที่ครั้งนั้นเนี่ย ยังดู สงบอยู่นะผู้คนยังไม่เยอะมากเท่าตอนนี้นะก็ได้ความประทับใจหลายเรื่องนะฮะได้เรียกสมาธิอะไรต่างๆมากมายครับนะก็ แนะนำเลยแนะนำคุณผู้ชมนะฮะเดินทางมาที่พิพิธภัณฑ์ไม้สักทองได้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ของวัดเทวราชกุญชรวรวิหารนะครับนั่นคือองค์เทวราชเนรมิตครับที่ผู้คนเรียกกันว่าเทพทันใจนะฮะ ประติมากรรมองค์เทวราชเนรมิตนะฮะประกาศสิทธิ์ดลใจปกเกล้าคุ้มภัยอธิษฐานดั่งใจสำเร็จสมปรารถนาครับ องค์เทวราชเนรมิตที่วัดเทวราชกุญชรครับมีความสูง 1.5 เมตรนะครับเป็นองค์เทพประจำวัดเทวราชเลยครับ โดยอัญเชิญประดิษฐานบนแท่นหน้าอังคารเทวราชธรรมสถิตครับเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม ปี 2554 ในเวลา 9:19 น.นะครับ โดยผู้คนงั้นต่างนิยมครับเดินทางมา บูชานะฮะกราบไหว้และขอพรเทพทันใจหรือองค์เทวราชเนรมิตครับซึ่งก็จะเปิดทุกวันนะฮะคุณผู้ฟังครับเปิดทุกวันเลยนะ แล้วก็ การเดินทางครับสำหรับใครที่สนใจนะฮะอยากจะเดินทางมา บูชาแล้วก็กราบสักการะนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะครับก็เดินทางมาได้ที่ ทางด่วนยมราชนะฮะถ้ามาจากรถยนต์ส่วนตัวนะครับก็ตรงเข้าถนนพิษณุโลกนะฮะเมื่อเข้าสู่ถนนพิษณุโลกนั้นสามารถไปได้3เส้นทางเลยนะก็คือจากถนนพิษณุโลกนะครับก็ให้คุณเลี้ยวขวาที่สี่แยกพนิชยการนะครับเข้าถนนพระราม 5เลี้ยวซ้ายสู่ถนนศรีอยุธยาครับก็จะตรงไปที่วัดเทวราชกุญชรได้นะครับอีกหนึ่งจุดสังเกตก็คือ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์เทเวศหรือศูนย์โชติเวชนะครับก็สามารถสังเกตได้ง่ายนะฮะอยู่ใกล้กับหอสมุดแห่งชาตินั่นเองนะครับหรือว่าถ้าจะเดินทางผ่านรถประจำทางก็จะมีหลายสายนะครับทั้งสาย3สาย9สาย16สาย30 32 33 49 64 65นะฮะก็จะผ่านหอสมุดแห่งชาติรวมไปถึง ผ่านทางวัดเทวราชกุญชรเช่นเดียวกันนะครับหรือว่าถ้าจะเดินทางมาทางเรือก็ขึ้นที่ท่าเรือเทเวศเลยนะครับ วัดเทวราชกุญชรก็จะอยู่ทางซ้ายมือเลยนะเดินข้ามคลองมานะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ครับที่ อยู่ติดกับมหาวิทยาลัยของเรามากแล้วก็ได้รับความนิยมนะครับจากผู้คนที่เคารพศรัทธานับถือพระอินทร์ครับที่เดินทางมาบูชากราบสักการะขอพรกันที่นี่นะครับ คุณผู้ชมครับในตอนหน้ารายการเรื่องเล่ามีอยู่ว่าของเราจะนำเรื่องราวอะไรมาฝากทุกท่านกันนั้นยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยครับผ่าน RMUTP Live ครับแล้วก็สามารถคอมเมนต์แนะนำและติชมรายการกันได้นะครับที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับอย่าลืมครับกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับเราจะได้กลับมาเจอกันในตอนหน้านะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับคงต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ขอบคุณสำหรับการติดตามครับสวัสดีครับ